สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Soul Land นะครับหรือว่าตำนานจอมยุทธภูตถังซานเองนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสุ่มกาชาตู้นี้เลยนะครับเป็นตู้ใหม่ ก็คือตู้ แพ็คตัวตู้พิษเนี่ยครับพิษสิ้นชีพสงัดในตู้นี้เนี่ยก็จะมีตัวละครอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับก็คือปีปีตงเท่าพิษแล้วก็ปักเป้านะครับสำหรับตัวละครที่ผมอยากได้ที่สุดในตู้นี้นะก็คือปักเป้านะครับเดี๋ยวเรามาดู skill ตัวของปักเป้ากันนะครับว่ามันเป็นยังไง ตัวปักเป้าเนี่ย
死亡盛宴开始了。
ปักเป้าเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะมีร่างเทพอยู่2ตำแหน่งนะครับก็คือ
死亡盛宴
เทพผสมบทกับภัยพิบัติโลหิตเนี่ย
开始了。死亡盛宴
นี่พอเป็นร่างนี้
开始了。
ร่างผอมนี่เท่มาก ตัวนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราแปลงเป็นร่างนี้นะครับก็คือคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้น 10% แล้วก็ ทำ damage พิษอย่างสูงเนี่ยต่อเนื่อง3วิแล้วก็ปล่อยทุกๆ10วินะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ตัวละครตัวนี้นะครับ ก็คือตัวละครปักเป้าเนี่ยเป็นตัวโจมตีหมู่นะครับ วงแหวนแรกเลยเนี่ย เมฆพิษ ทำ damage ต่อศัตรู1คนและทำให้เป้าหมายได้รับ damage ถูกพิษเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่งอันนี้คือวงแหวนที่1นะครับส่วนวงแหวนที่2เนี่ยกระแสพิษ เมื่อฝ่ายมิตรเนี่ยปล่อย buff ถูกพิษมีโอกาสทำให้ศัตรู เป้าหมาย1คนได้รับ damage ถูกพิษเท่ากับเปอร์เซ็นต์พลังโจมตีของตัวปักเป้านะครับต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่ง วงแหวนที่3ร่างจริงวิญญาณยุทธ ปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธทำ damage ให้ศัตรูทั้งหมู่และตีตาเป้า ทุกครั้งเมื่อศัตรูที่ถูกตีตาเนี่ยใช้ Active Skill จะถูกเพิ่ม buff ถูกพิษต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ buff ถูกพิษเนี่ยสามารถทับซ้อนได้ด้วยนะครับสำหรับวงแหวนที่4เนี่ย พิษเลือดร่างกายเนี่ยผลลัพธ์ damage ถูกพิษที่ตนปล่อยเนี่ยได้รับเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ วงแหวนที่5เลือดเนื้อตาพิษ ปล่อยเมื่อการต่อสู้เริ่มต้น ตีตาตัวละครศัตรูที่มีการโจมตีสูงสุด ทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage ถูกพิษเท่ากับเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของปักเป้านะครับจนกว่าเป้าหมายจะตายก็คือติดตั้งแต่เริ่มจนเป้าหมายตายเลย skill เนี้ยดีมากๆนะครับ วงแหวนที่6เนี่ยลดเปอร์เซ็นต์ damage ที่ตนถูกพิษเนี่ย ก็คือตัวเองเนี่ยต้านพิษเพิ่มขึ้นเนี่ยพูดง่ายๆ skill ที่7นะครับวงแหวนที่7เนี่ยระเบิดพิษ ก่อนตนเองตายเนี่ยจะระเบิดตนเองทำ damage ต่อศัตรูทั้งหมด ตามจำนวน buff บนร่างกายของศัตรูนะครับ วงแหวนที่8ทุกครั้งที่ตนเองมี buff ถูกพิษ1อันเปอร์เซ็นต์การโจมตีของตนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นก็คือทุกครั้งที่ตัวของปักเป้าเนี่ยติดพิษ เปอร์เซ็นต์การใช้พิษของเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ วงแหวนที่9เนี่ยกระดองแหลมเมื่อตนเองใกล้ตายจะสร้างภูมิคุ้มกันมรณะในระยะเวลาหนึ่งและทำ damage ถูกพิษต่อศัตรูที่โจมตีตนเอง การต่อสู้แต่ละรอบเนี่ยมีผลเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับก็คือใน1รอบเนี่ยใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะส่วน skill ที่10เนี่ย ร่างสลายเนี่ย damage ที่ปักเป้าทำได้นะครับต่อแท้งเนี่ย จะเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นก็คือ ท่านี้ใช้ละลายแทงได้ดีนะครับพูดง่ายๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกาชากันเลย อันนี้ผมก็จะกด หมดตัวเลยนะครับสำหรับตัวตู้ปักเป้าเนี่ย กดไป แพ็คที่หนึ่ง
地灵土性，地灵土性。
มารัวๆ
盖世龙石，你们都要叫
โอ้โหแพ็คแรกก็เกลือแล้วไม่ออกเลย เดี๋ยวเรามาแพ็คที่สองกัน
天下
ลุงเท่าลุงพิษมาแล้ว ปีพี่ต้ง
我是玄人，你们
ไม่อยากได้อยากได้ปักเป้า
可认得龙焰。
โอ้ได้มา2ตัวนะครับแล้วเรากดไปอีก ลุงตู่นี่มาทำไมเนี่ยตู่ก็บอกปีพี่ตงมาอีกแล้วปักเป้ามาแล้วครับตัวหนึ่ง
没有。
你们跟得上我吗？
โอเค
地灵土性。
ตัวนี้เราจะได้น่าจะได้2ตัวนะครับมีชื่อเราขึ้นมาประมาณนี้ ก็ได้ปักเป้ากับปีปีตงมานะผมกดอีก
锻造，你们孤狼，我是玄，天下
ปีปีตงกับไอ้นี่มาอีกแล้ว เอาปักเป้ามาให้หน่อย ไปอีก ปีปีตงอีกแล้ว โอ้ปักเป้าเรามาแล้วครับ
回眸一笑，
สงสัยปีปีตงเนี่ยผมต้องได้ลองปั้นเล่นดูแล้วนะครับเนี่ย ปีปีตงมาเยอะเกิน ขอปักเป้าสัก3ตัวได้ไหม
锻造起飞，我是玄无动
回眸一笑，
ตู้นี้น่าจะเกลือนะครับ โอ้เกลือจริงด้วยเหลือ 2,000 สุดท้ายแล้ว กดไป โอ้โหลุงนี้มาอีกแล้ว อยากได้ปักเป้า
盖世
โอ้โหหมดแล้วนะครับ ตู้นี้เนี่ยรวมๆแล้วได้มาเท่าไหร่เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราเพิ่มดาวทั้งหมดไปเลย รวมๆก็คือได้ไอ้ตูกู้ปอเนี่ยมา3ตัวเท่าพิษ ปีปีโต้งเนี่ยได้มาอย่างเยอะเลยแล้วก็ปักเป้าได้มา2ตัวเดี๋ยวหลังจากที่ ผมสุ่มกาชาเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองปั้นปักเป้ามาลองใช้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวปักเป้าให้ดูนะครับถ้ายังไงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็เดี๋ยวรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับวันนี้เนี่ย ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ